ทำงานเหนื่อยๆเสร็จใครๆก็อยากกลับบ้านไปพักผ่อนกันทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้ามีบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงาน เราจะมีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ทุกคนว่าจริงไหมคะ วันนี้กี้พามาดูบ้านที่โครงการสราญสิริศรีวารี 2 อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง 20 นาที เริ่มต้น 6-12 ล้านบาท สะดวกเดินทางสำหรับคนที่ทำงานใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ บ้านหลังนี้เรียกว่า Verbena ขนาด 280 ตารางเมตร ออกแบบสไตล์ Urban Farmhouse เป็นบ้านหลังใหญ่มาพร้อมกับ Double Volume มี Connecting Space เชื่อมห้องนั่งเล่นและโซน Dining ให้ความรู้สึกหรูหรามากเหมือนอยู่ในคฤหาสน์เลย มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำและอีก 3 ที่จอดรถ และยังได้รับวิวสวนเต็มๆอีกด้วยเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเวลาเหนื่อยจากที่ทำงาน และบ้านอีกหนึ่งแบบ Calendula ขนาด 230 ตารางเมตร สวยหรูหราไม่แพ้กันเพราะออกแบบสไตล์ Urban Farmhouse มาพร้อมกับ Double Volume มีพื้นที่ขนาดใหญ่นั่งจิบชาได้สบายไม่ว่าจะชั้น 1 หรือชั้น 2 ห้อง Master Bedroom ก็มีขนาดกว้างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณผู้หญิงได้อย่างสบายๆ ถ้าให้พูดถึง Facility ในโครงการที่นี่มี Clubhouse ขนาดใหญ่ติดอยู่กับริมทะเลสาบ ห้องฟิตเนสและสระว่ายน้ำในร่มที่สามารถเล่นน้ำได้ทั้งวัน ส่วนพื้นที่สีเขียวในโครงการก็สวยไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเขาทำสวนมาสวยมาก ให้ความร่มรื่นกับลูกบ้านสุดๆ สามารถวิ่งจ็อกกิ้งได้เลยเอาใจสาย sporty แบบเรา และยังมีระบบความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีรปภดูแลด้วยระบบ Lift 24 โครงการเดินทางสะดวกเพราะอยู่ใกล้ King Power ศรีวารี Market Village สุวรรณภูมิ สถาบันการศึกษาและโรงพยาบาลต่างๆ แสนสิริเขามั่นใจในคุณภาพงานก่อสร้างและบริการจาก Plus Property โครงการสวยทำเลดีขนาดนี้ที่นี่เลยค่ะ โครงการสราญสิริศรีวารี 2